ผม happy มากกับคอมตัวใหม่ก็ระบบไอ้ Steam 2 เครื่อง มันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นภาพมันกลับมาคมขึ้นได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ผมก็เริ่มอยากโหลดเกมเทพๆมาเล่น แต่ปัญหาคือมันจะมีเกมเกมหนึ่งที่ผมแบบว่าเล่นมานานแล้วแล้วแม่งเลิกเล่น แล้วผมก็กากมาโดยตลอด ผมกะว่าสักวันหนึ่งผมจะเอาเกมเนี้ยมาโชว์ให้คุณดูหน่อย ว่าผมแม่งกากสัตว์ขนาดไหนคุณ get ไหมคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะคุณผู้ชมเรามาดูกันว่าผมเล่นเกมไหนกากที่สุดดีกว่า Let's go. กูอยากมี Steam Deck มากเลย แต่ Steam Deck กูไม่ใช้แน่นอนแล้วดูจากทรง กูหมดเงินไป230,000แล้วมั้ง นี่กูจะเลิก cast เกมเพราะกูเห่อหมอยรายการทำอาหารเหรอเนี่ยโคตรลุกหงุดหงิดตัวเองเลยนะมึงอย่าลืมนะ มึงเก็บเงิน 6 เดือนเลยนะ เพื่อซื้อคอมตัวใหม่ เพราะ YaiMakMak มันกระตุก แล้วอยู่ดีมึงจะทิ้ง YaiMakMak เพราะเหตุผลว่า คนทำอาหารดูทำอาหารใช่ไหมเอาล่ะหลังจากที่ผมโหลดเกมมานะผมก็โหลดเพิ่งเล่นตีกอล์ฟเสร็จแล้วผมก็มีเกมเกมหนึ่งก็คือผมเล่นไม่จบจนผมร้อนแล้วลบทิ้งไปทีนึงแล้วแล้วก็โหลดมาใหม่แล้วก็ลบทิ้งอีกนั่นก็คือเกม Need for Speed Unbound ไอเกมนี้นี่ผมไม่รู้จะด่ามันยังไงดีหาเรื่องด่าได้ทุกวินาทีกูบอกเลย ผมเล่นเกมนี้มา 36 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงอยู่กับภารกิจภารกิจเดียวจนผมลบทิ้งไป 2 รอบ และแม่งก็ยังไม่ชนะกูพยายามจะถึงที่สุดแล้วแล้วกูเล่นโหมดง่ายกูก็ยังแพ้อยู่เรามาดูกันว่าผมแม่งกากแดกขนาดไหนนะ ผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่แค้น EA แล้ว ผมแม่งก็แค้นแล้ว เกมนี้ออกวัน 2 ธันวาใช่ไหมผมแม่งก็ซื้อแม่งตั้งแต่ 2 ธันวา ผมซื้อตัวแพงที่สุดด้วย Palette Edition ผมรู้จักแบรนด์ Palette ไง ผมก็นึกว่าแม่งคงแบบได้ Hype Train แล้วแม่งมี ASAP ไง ไม่ถึง 3 สัปดาห์เกมแม่งลด 50%เพราะว่าเกมมันกาก Soundtrack ก็โง่ gameplay แม่งก็กากฟิสิกส์ในการขับรถก็ห่วยทุกอย่างแม่งเหมือน Heat อัปเกรดอะไรเงี้ย แต่ผมก็ยังจำใจเล่นเพราะว่ากูเสียตังค์มาตั้ง2,000มึงเข้าใจไหมแล้วกูเล่นโหมดยากด้วยเพื่อให้เกมมันนานขึ้น แต่ปัญหาคือโหมดยากแม่งก็ยากเกิน ผมก็เลยไปปรับระดับให้แม่งเหลือโหมดง่าย ชีวิตแม่ง happy มาก แม่งติดอยู่อย่างเดียวเลยคือผมไม่ผ่านภารกิจสุดท้ายของเกมนี้ มันคือภารกิจ end game content คือจะจบเกมแล้ว คือมึงเล่นจบเกมจบเลย 6 ชั่วโมง กูไม่ชนะเลย กูลบทิ้ง 2 รอบด้วย เอ้ยหายค้างแล้วเว้ยกลับมาแล้วมากว่ามึงจะเปิดเกมติด นั่งหำห้อยไปแล้วกว่ามึงจะติด อย่างแรกที่ต้องทำเลยนะครับคือปิดเสียงเกมเหี้ยนี่ก่อน
A button to go. Press the A button. Press the A. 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 Press the
พี่ซันครับเสียงพี่หาย
สวัสดีครับ EA เล่นกูแล้ว ถึงไหนมึงให้กูบ่นอีกรอบก็ได้มากูบ่นให้ <laughs> 6 ชั่วโมงกูยังไม่ชนะเนี่ยกูเล่น relax กูเล่นง่ายสุดอะแม่งยังไม่ชนะเลย แล้วกูต้องเล่นให้จบเพราะกูเสียได้ตังค์2,000มึงเข้าใจไหมคือด้วยความที่ผมอะซื้อเพราะว่าภาค Heat ไงภาค Heat มันดี มันแบบมันๆผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอ pre-order ตั้งแต่วันแรกเพราะคิดว่ามันต้องสนุกแน่ๆเพราะเขาบอกว่ามันจะเล่นเหมือน Heat โอ้โห Heat จริงๆ เกมแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย แห้งไปหมดพระเอกเราก็เหี้ยหาแล้วก็ไม่รู้ ผมก็จะถึง Chapter สุดท้ายแบบเล่นนี้จบแม่งคือชนะเกมเลยเรามาดูกันว่ากูจะชนะไหมมันจะมีรถให้มึงเลือกมันก็จะมีตั้งแต่เกรด B A บวก S S บวกซึ่งแต่ละสนามมันต้องใช้เกรดรถที่ไม่เหมือนกันนี่คือเข้าใจได้ใช่ไหมเราสามารถโมได้ว่ารถของเราเนี่ยผมสามารถแต่งให้รถคันเฮียเนี่ยมันเหลืออยู่แค่ A บวกก็ได้ถ้าเราถอดชิ้นส่วนออกมันแต่งเครื่องยนต์มันแต่ง handling เหมือนจะละเอียดนะแต่แม่งก็ไม่กูแต่งมันยังไม่สุดนะเนี่ยนี่คือกูหมดตูแล้วแล้วคืออะไรรู้ไหมภารกิจสุดท้ายของเกมมึงจะต้องเก็บเงินให้ได้200,000ถ้ามึงเก็บไม่ได้มึงก็ต้องเล่นวันเดิมซ้ำๆแล้วเกมนี้มันมีระบบแบบว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะไรเงี้ยแล้วภารกิจคือวันเสาร์แล้วถ้ามึงหาเงินไม่ได้มึงก็ต้องเล่นวันศุกร์ซ้ำๆแม่งเป็น Groundhog Day อ่ะคือกูอยู่ใน Edge of Tomorrow กูอยู่อย่างนั้นอ่ะ20 ชั่วโมงแรกคือ gameplay 10 ชั่วโมงอยู่กับการที่กูจะต้องอยู่กับวันศุกร์ซ้ำๆอ่ะเนี่ยแล้วกูต้องกลับมาอยู่กับวันศุกร์อีกแล้วเพราะอะไรรู้ไหมถ้ามึงแพ้เงินหายมึงก็ต้องวนกลับมาวันศุกร์ใหม่ และกูแพ้มากี่รอบอ่ะกูก็อยู่วันศุกร์ซ้ำๆเนี่ยแพ้มึงก็ต้องกลับมาวันศุกร์ด่านสุดท้ายที่เราจะต้องเล่นก็คือเราจะไปตบบอสเราจะต้องใช้รถ4คันแล้วกูไม่รู้ไงว่าต้องใช้รถ4คันมึงเข้าใจไหมเวลาเราเล่นเกมแข่งรถอ่ะเราจะต้องมีรถประจำตัวแค่คันเดียว กูก็มีแค่คันเดียวกูมีคันเนี้ยเล่นอยู่แต่คันนี้คันเดียวเพราะมัน drift สนุก drift มันๆเล่นง่ายเล่นสบายกูก็ happy กำลังจะเพลินเลยมาถึงตอนสุดท้ายมึงจะต้องมีรถครบทุกคลาสแต่ A ยัน S บวกอ่ะแล้วมึงจะต้องแต่งให้มันดีเพราะว่าถ้ามึงมีแล้วมึงไม่แต่งมึงก็แพ้และถ้ามึงแพ้มึงต้องกลับไปวันศุกร์ใหม่แล้วกูต้องอยู่วันศุกร์อย่างเงี้ย10 ชั่วโมงอ่ะมึงเข้าใจไหมโคตรเบื่อเลยอ่ะกูลบไป2รอบแล้วกูเพิ่งกลับมาเล่นอีกรอบอ่ะมาดูกันว่ากูจะชนะมึงไหมเราจะต้องเอารถ4คันที่เรามีทุกทีไปแข่งไอ้เหี้ยน่ะบอสแล้วต้องชนะให้แม่งให้ได้ด้วยถ้าไม่ชนะก็จบวิธีการมาครับก็ปกติเกมแข่งรถอ่ะขี่เร่งมีไนตัส drift ก็ drift ง่าย drift ควายๆอ่ะเหี้ย drift ที่เขาด่ากันอ่ะนะกูชอบมันเป็นเกมแบบ drift ง่ายๆมันๆตึงๆอ่ะรถทุกคันแม่ง drift ได้หมดอ่ะมึงเข้าใจไหมเขาเอาใจแบบว่า street truck ไงเพราะว่าภาคที่แล้วเนี่ยคนน้อยรถน้อยมันดูไม่แบบ street มันดูไม่แบบไม่ดูแบบลักลอบแข่งรถ underground เมื่อเบียว the Fast ไอ้แม่งเลยใส่คนใส่รถใส่จนน่ารำคาญอ่ะมึงกังวลตัวร้ายไหมผมต้องกังวลกับคนพวกเฮียนี่ด้วย แล้วคือกูเฮียโอ้ย โอ้ย กระตุกเหรอเฮ้ยกระตุกเหรออ้าวกูรถพาไปก็ได้เอ้ยมึงเอาจริงดิโอ้โหกระตุกจริงด้วยเฮีย พระเจ้า โอ้โหกระตุกกระตุก โอ้พูดกูพูดไม่ออกจริงๆโอเค มาเริ่มกันถามว่าตอนนี้เหมาะการซื้อเกม Steam นี่ยังบอกแล้วเหมาะแล้วแม่งถูกแล้วแม่งเหลือ 700-800 แล้วใช่ไหมมึงซื้อมาเลยเกมแม่งสนุกแม่งเบียวแต่ถ้าซื้อราคาเต็มไม่สนุกบอกเลยเราสามารถแต่งเสื้อผ้าเราแต่งความเบียวเราได้ผมก็นี่เลยใส่เวอร์ซาเช่แล้วก็มีศัตรูให้ดูมีอีเวนต์ให้เลือกแต่นี่คือด่านสุดท้ายแล้ววิธีการเล่นของด่านสุดท้ายก็คือเราต้องมี4คันเนี่ยกูก็ต้องมี4คัน4คลาสมันจะแข่งทุกคลาสเอานะ200,000ถ้าแพ้กูต้องกลับไปวันศุกร์อีกครั้ง3ด่านแรกเนี่ยง่ายแต่ด่านสุดท้ายมึงต้องชนะเท่านั้น3ด่านแรกเนี่ยมึงติดที่3ก็ได้แล้วแพ้คัดออกด้วยแล้วโหมดง่ายของเกมนี้คือมึงแค่รีเกมได้แต่ความยากแม่งสวิงเป็นวงกลมเลยอ่ะไม่เป็นไรที่8เนี่ยแหละโจทย์กูมึงเผาลงรถกูเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เริ่มจากรถเทียร์ลากากาก่อนมาเลยลูกพ่อรถ 80,000 จะมาสู้กับรถพวกมึงเนี่ยแหละมึงบึนบึน ให้ก่อนกูให้ก่อนให้ก่อนรถกูเนี่ยมันอัตราเร่งช่วงแรกมันไม่ดี กูให้ก่อนกูให้ก่อน กูให้ก่อนไปเลย เอ้ยมามีตำรวจมาไล่เดี๋ยวมึงดูความน่าหงุดหงิดของเกมนี้นะเดี๋ยวมึงจะได้เห็น มา เอ้ยมาแล้ว รถพวกมึงอะมันกระจอก โอ้โหขอบคุณครับตำรวจรอบได้แล้วไอ้แซงแล้วเรียบร้อยโอ้สบาย ฮะ ความเร็วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวรถหรอกมันอยู่ที่ตัวคน และอีกอย่างหนึ่งอ่ะการแข่งขันอ่ะไม่ได้วัดที่ความเร็ววัดที่โค้งไอ้น้องรถมึงเฟี้ยวขนาดไหนวะฮะ วัด รถมึงวัดที่โค้ง รถมึงวัดที่โค้ง ไม่มีติดปีกด้วยมึงเห็นใช่ไหมนั่นแหละเหี้ยโคตรเบียวเลยเกมแม่งอย่างมันนี่มึงเก่งมาขนาดไหนวะฮะ รอดูโค้งสุดท้ายรอดูโค้งสุดท้าย นี่เขาวัดที่โค้งไอ้น้อง เขาวัดที่โค้งไอ้น้อง อ้าวเฮ้ยแม่งหายตัวได้เฮ้ยเฮ้ยแม่งหายไปไหนเฮ้ย โอ้โห นี่เวลาชนะนี่แอ๊กแอ๊กนี่ มึงนี่แม่งตึงตึงจริงๆทางรถไม่กระตุกแต่ชนปุ๊บกระตุกปั๊บเลยนี่คือรถ tier ใหม่นะ มาเน่เน่โอ้โหแอ๊กจริงๆเบียวแบบเบียวเต้าหู้รอดู ไปก่อนเลย เฮ้ย drift ดู นี่โอ้โห drift เยอะเกินไอ้นี่คันนี้แต่งมาแกแต่ง drift มาเยอะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมเห็นแล้วว่าจุดอ่อนของบอทมันอยู่ที่โค้งนะครับโค้งมันห่วย ติดปีกไป ติดปีกไป นี่ความเร็วอยู่ที่ไม่อยู่ที่ความเร็วอยู่ที่การโค้งนี่ ไม่อยู่ที่ความเร็วมันอยู่ที่การโค้งนี่ เบียวจริงๆเบียวเดี๋ยวเฉียวนี่เฉียวนี่เฉียวได้ stat ความเร็วเอ้ยอยู่ที่หนึ่งแล้วมันเบื่อจริงอะ นี่ drift ตึงๆอะโอ้ย เฮ้ย โอ้ย กระตุกยับเลยอะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ที่ความเร็วโค้งนี่ นี่ โอ้โหโคตรมันปลุกความเบียว โค้งนี้ ทิ้งห่างคู่ต่อสู้ยังไม่เห็นแถวผมจะบอกว่าตอนนี้ผมกำลังตื่นเต้นมากเพราะว่าผมไม่เคยไปที่หนึ่งได้แบบนี้มาก่อนคุณเข้าใจไหม ผมไม่เคยไปได้แบบนี้มาก่อนโอ้โหอย่างนี้กูก็ drift โชว์เลย อย่างนี้สบายเดี๋ยวมึงรอดูตอนท้ายแม่งปล่อย ulti โคตรยากเลยอ่ะอันนี้ก็สมรรถภาพเกือบจะ top แล้วเอ้ยกูให้มึงไปก่อนเลยกูรอได้กูให้มึงไปก่อนเลยเนี่ยมึงเห็นไหมว่ามันมีคนน่ะมันมีคนมาขวางอ่ะมันมีคนมาขวางอ่ะ กูตั้งใจเล่นอยู่ตั้งใจเล่นอยู่ไม่เคยมาถึงขนาดนี้แบบเท่ๆปกติแล้วกูล้มแล้วล้มอีกมันอยู่ที่โค้งไอ้น้องมันอยู่ที่โค้ง อะไรอะไร เฟรมตกอ่ะเอ้ยบินบินรอดอมรถบินไม่ได้ดอมนี่ มันอยู่ที่โค้งไอ้น้อง เอ้ยเยโดเราอยู่ top four กู drift โชว์เลย <laughs> นี่แหละไฮไลท์6 ชั่วโมงที่กูไม่เคยชนะเลยกูต้องกลับไปอยู่เป็นวันศุกร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งสุดท้ายมันจะคือ final มันจะได้จบวังเวียนแห่งความสาปแช่งแข่งขันด้วยรถที่แรงที่สุดใครเข้าที่หนึ่งเท่านั้นเราใช้เบนซ์ตัวแรง เห็นไหมเฮ้ย มัน restart ไม่ได้เหรอเอ้าไหนว่า restart ได้10 ครั้งอะเอ้าลึกมันรู้กู stream หรือยังไงผมเลือกความยากง่ายสุดมันก็ restart ได้10 ครั้งนี่รู้ไหมว่าด่านนี้มันยากตรงไหนมันยากตรงที่ว่ามันจะมีรถขับมาสวนเลนตลอดเวลาแล้วความเร็วห้ามตกกว่า300ถ้าความเร็วตกกว่า280 300มึงแพ้ได้เลย ไอออกตัวก็ไม่ดีผมต้องชนะให้ได้คุณดูความเร็วนะรถคันนี้แม่งเร็วมาก นี่แม่งเร็วที่สุดแล้ว
We have the suspect in our sights and we are going after them.
มันเร็วที่สุดแล้วเร็วโคตรเวอร์ พวกมึงขี่กันด้วยความเร็วเท่าไหร่อ่ะ กูมองเห็นไหมอ่ะ
Nerve for 2 years.
There are creams for that, you know.
เฮ้ยอย่า drift อย่า drift มันมีโค้งมันมีโค้งปราบเซียนอยู่เดี๋ยวผมไปหานี่แหละเนี่ยโค้งปราบเซียนมาถึงแล้วนี่แหละผมจะหาแดกกันตรงนี้แหละ โอ้ยรถมันแรงรถมันแรงโอ้ยเบี้ยวเบี้ยวอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยว <laughs> โอ้โหแม่งไปแล้วโอ้โหเหมาทุกอย่าง โอ้ยเฮ้ยเบี้ยวรถเบี้ยวรถเบี้ยวรถเบี้ยวโคตรร้อนเลยแล้วปัญหาคืออะไรรู้ไหมเราไม่สามารถใช้รถประเภทแบบรถเต้าหู้ได้เพราะว่าเครื่องมันไม่ถึง มันต้องใช้ความเร็ว300แต่เสือกมีโค้ง มึงก็ต้องใช้รถซุปเปอร์คาร์ขี่อ่ะฉันจะไม่ยอมแกหรอกลองออกเกมดูนะแล้วเราลองไปดูนะกูเราโหลดง่ายสุดเราสามารถ restart ได้10 ครั้งตำรวจจะไม่บี้เรา คู่แข่งก็จะกาก มึงเห็นใช่ไหม เอาใหม่นะ เอ้ยหรือว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่รถมันเกี่ยวที่คนขับหรือว่ามันเป็นเพราะแกมันหล่อเกินไปหรือเปล่าเราอาจจะดูดีเกินไปสมมติว่าจะหล่อเกินไปผมเราอาจจะสีดำเกินไปผ่านแดดหน่อยตกกาหน่อยเราอาจจะใส่หรูเกินไปเราใส่เวอร์ซาเช่แล้วมันหรูไปเราจะต้องแต่งตัวที่มันเข้ากับการขับรถหน่อยนี่เราจะใส่หรูเกินไปอ่ะ <laughs> โอ้โหใช่เลยเฮ้ยเอาตังค์มากูขอตังค์หน่อยโอ้ไม่มีตังค์แล้วถ้าเราเสียตังค์เนี่ยแต่นิดเดียวอ่ะเราต้องไปกลับไปวันศุกร์เลยนะเพราะมันต้องใช้เงิน200,000 drift เยอะไปห้ามรถ drift เลยไหมต้องเปลี่ยนสีต้องเปลี่ยนสีเบนซ์คันนี้มันดำไปรถกูขาวแล้ว มึงเอ้ยดูซิไม่ drift แล้วอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหรถแม่งเลี้ยวไม่ได้เลยคุณใกล้จะถึงแล้ว โอ้โหโอ้โหแม่งเลี้ยวไม่ได้เลยรถแม่งอย่างหนักเลยอะรถแม่งเกาะถนนเกินไปอะผมไม่รู้อะคุณผู้ชมผมพยายามแล้วอะ ไปเกาะกลางกูลงเงิน200,000แล้วมาเรามาดูกันว่ามันจะ restart ได้ไหม รอดูมาดูว่า restart ได้ไหม <laughs> ห้ามแพ้กูให้ก่อนเลยมึงไปก่อนเลยไม่อยู่ที่โค้งอยู่ที่โค้งนี่ไม่อยู่ที่ความเร็วอยู่ที่โค้งเรียบร้อยขึ้นที่2แล้วมันกระตุกไงวะ โอ้ยเดี๋ยวกูชนะก่อนกูชนะมาก่อน ผมไม่แนะนำว่าเวลาเราเล่นเกมแข่งรถเนี่ยผมไม่แนะนำให้คุณอ่ะเอาตัวเองไปเบียดคนนะครับแบบว่าชนเพราะว่าการแข่งรถที่แท้จริงอ่ะไม่ควรชนกันครับการชนกันไม่ทำให้เราไปได้ที่1หรือชนะครับยกเว้นตำรวจตำรวจอ่ะให้ชนได้ยิ่งชนตำรวจแล้วยิ่งได้ค่าในตัดคืนแต่รถปกติเนี่ยไม่แนะนำให้ชนนะครับคนชนผิดอะไรครับถึงห้ามชนโอ๊ย โอ๊ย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 ไม่เป็นไรกูต่อให้กูต่อให้แม่งเอ้ย กูให้โค้งในโอ้มึงเดี๋ยวนี้มึงเรียนรู้โค้งในเหรอบอทมึงจะเก่งเกินไปแล้วสบาย top four ชิวๆ เฮ้ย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 เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว เสียวาบเลยเกือบแล้วเจอคนชนเข้าไปไอ้เหี้ยหลุดโค้งเลย ไป นี่ออกตัวดีสบายรถทั่วไปไม่ต้องทำความเร็วเยอะมากก็ได้เป็นยังไง top three อยู่แล้ว โอ้ย โอ้ยอุ้ยกูเสียว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่ชิวแล้วอ่ะกูแค่ชนนิดเดียวเองความเก่งมึงขึ้นขึ้นลงลง
Gotta hand it to you. Surprised you made it this far. I'd have $1.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดเฮ้ยเฮ้ยใครมันจอดลมยางกูโอเครอดแล้วโอ้เมื่อกี้ใจหายใจคว่ำเลย แม่งติดตลกรอดแล้ว top three แล้ว เฮ้ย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  จะเท่จะเท่แต่ยังก่อนใจหายวาบเลยเมื่อกี้ครั้งสุดท้ายแล้วรถ balance ความเร็วห้ามต่ำกว่า300แล้วต้อง balance ด้วยแล้วมีเลี้ยวด้วยถ้าแพ้อีกพอนะ DK เบนซ์ขาว มา เอ้ยออกตัวแย่อีกแล้ว เอาแล้วไป300ได้ ไป มาไปสมาธิสมาธิ สมาธิสมาธิ ตรงนี้แหละที่ทำความเร็วอย่า drift อย่า drift ไป ไป ไปได้ดูได้อยู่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 ไปชนหน่อยไม่เป็นไรชนไม่เป็นไรชนไม่เป็นไร ชนไม่เป็นไรความเร็วเริ่มแต่300แล้วความเร็ว300แล้วกำลังจะถึงเขื่อนกำลังจะถึงเขื่อน325มีโค้งขวานิดเดียวมีโค้งขวานิดเดียวเฮ้ยเฮ้ย รอดโอ้ ไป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  ไปเร็ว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 อย่าล้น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 อย่าเอาคอนเทนต์ซะนี่อย่าเอาคอนเทนต์เราจะจบเกมนี้ โอ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอ้ยใครชนไว้ โอ้โหมึงขี้หาขี้โกง เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยกูไปไหนกูทำอะไรเอ้าเอ้าเฮ้ยเอาเฮ้ยเจ๋งว่ะ เอ้าเฮ้ยได้ว่ะเอาเว้ย โอ้โหชนกันยับ เลิก